สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นะคะ หรือคริสตศักราช 2025 นะคะสำหรับชาวราศีหรือลัคนากรกฎค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยคลิปนี้เราจะเปิดจากฝั่งของเขาคนนั้นนะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะกับพวกเรา ราศีหรือลัคนากรกฎ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีไพ่ The Sun นะคะ ขึ้นมาก่อนเลยแปลว่าอะไร แปลว่า เขามองเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนคนที่นำแสงสว่างมาให้ชีวิตเขา เป็นคนที่ทำให้เขาผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายไปได้ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีมีความสุข นะคะ เขามองเห็นเราเป็นเหมือนกับแสงออร่า หรือใครบางคนที่ เข้ามาแล้วทำให้เขามีความสุขมากๆเลยนะคะ เขารู้สึกว่า เราเป็นด้านสว่างในชีวิตของเขา บางทีคนคนนี้อาจจะเคยเจอเรื่องราวที่เลวร้ายในอดีตหรือผิดหวังนะคะในเรื่องของความรักแบบหนักมากค่ะ และพอเขามาเจอเราเนี่ยเขาดีขึ้นนะคะ อีกแง่หนึ่งไพ่เดอะซันเนี่ยอาจจะหมายถึงเด็กหรือลูกนะคะ หลายคนก็อาจจะมีลูกด้วยกัน หรือว่าตั้งใจว่า จะมีบุตรกันอยู่อะไรแบบนี้เนาะ หรือเขาอาจจะมองเห็นเราเป็นพ่อของลูกหรือเป็นแม่ของลูกเขาได้แบบเนี้ยนะคะ ทีนี้มีไพ่หนังสือค่ะไพ่บุ๊ก อันนี้คือเรื่องของ การเรียนรู้นิสัยใจคอ เขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าสุขุมนุ่มลึกมีความคิด มีความรู้มีการศึกษา หรือเป็นคนที่เหมือนกับบทใหม่ในชีวิตเขา new chapter อย่างนั้นนะคะ ก็คือ new chapter นี่คือเข้ามาเพื่อ ปรับ เขาเรียกว่าจูนให้ชีวิตเขาเนี่ย get back on track คือกลับเข้าสู่ลู่ทางที่มันควรจะต้องเป็น ถ้าก่อนหน้านี้เขา off track คือ เสียผู้เสียคนหรือเสียอกเสียใจหรือรู้สึกว่ามัน ชีวิตเขายังไม่มีเป้าหมายเนี่ยเหมือนเราเข้ามาให้ความรู้เขาด้วยนะ ทำให้เขาเหมือนมีคนมาบอกหรือมาช่วยให้ ชี้แนะเขาว่า จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะตั้งเป้าเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้น่าจะไม่เคยคิด เรื่องแต่งงานมาก่อน หรือว่า เพิ่งมาคิด ตอนที่เจอกันกับเราอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือ ถ้า ยังไงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการพบเจอกันในสถานที่ศึกษาหรือการเรียนหนังสืออะไรแบบเนี้ยหรือการประชุมสัมมนาแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อีกแง่หนึ่งนะ จะตีความว่าถ้าไพ่สองใบนี้มาด้วยกันก็คือเขาอยาก เริ่มต้นใหม่กับเรา เพราะเขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วเขามีความสุขมากแบบนี้ก็ได้ มาดูกันนะคะ ความในใจของเขาคนนั้นมีความลับอะไรที่ปิดบังอยู่และเรายังไม่ทราบนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิดของเขาคนนั้นคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับเรา จะเอาอย่างไรกับราศีหรือลัคนากรกฎต่อไป นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อาจารย์เห็นคนราศีสิงห์ราศีธนู ราศีเมษด้วยนะคะ ในวันนี้ มี energy ของคนราศีเหล่านี้เข้ามา แล้วก็พฤษภ มังกรกันนะคะ มาดูกันค่ะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อราศีหรือลัคนากรกฎ โอ้ my gosh สามดาบเลยแสดงว่าเขาอกหักเสียใจหรือว่า The Tower เกิดอะไรขึ้น เราทะเลาะกันแบบ แรงมาก หรือมีเรื่องที่ กระทันหันมากเลยเกิดความขัดแย้งที่กระทันหันอยู่ดีๆก็สถานการณ์พลิก หน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ยคืองงมากค่ะ แต่10ถ้วยมาเดี๋ยวจะกลับมา คืนดีกันได้คืนดีกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันได้นะคะถ้าเราควรจะไปต่อด้วยกันยังไงก็รอดเราถูกทดสอบอยู่นะทั้งจาก Mercury Retrograde นะคะในเดือนนี้แล้วก็มี เรื่อง ดวงดาวที่โยกย้ายเรือนราศีทั้ง Venus Uranus นะคะ ย้ายจากเรือนราศีพฤษภเข้าสู่เรือนราศีเมถุนตรงนี้ก็กระทบความรักนะคะหลายคนก็เจ็บใจเจ็บปวดเรื่องแฟนนี่แหละ ผิดหวังนะคะว่าเอ๊ะทำไม นางทำงี้นะคะ ตรงนี้อาจารย์ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกำลังบอกเราแหละว่า เราต้องระวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์เพราะว่าเนี่ยค่ะ คือเขารู้สึกว่ามันเป็นการเลิกราหรือการจบแบบไม่สวยด้วยนะ ทะเลาะกันหนักมากนะคะหรือมีเรื่องผิดใจกันอย่างร้ายแรงเป็นลักษณะ ความโมโหใช้อารมณ์ หรือเรื่องที่ นอกใจทรยศหักหลังแบบนี้ก็ได้มีมือที่สามอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่เขาเจ็บปวดมากเขาเศร้าตอนนี้อาจารย์ว่าเขาไม่มีความสุข คนคนนี้ดู เฮิร์ต นะคะ หรือมีความทุกข์มากๆเลยคล้ายกับว่า เขาเจอเรื่องราวที่เลวร้ายมากๆมาเป็นการเลิกกันที่แบบไม่คาดคิดมาก่อนหรือทะเลาะกันหนักมากๆดูแล้วไม่น่าจะคืนดีกันได้เลยถูกป่ะแต่ ใจเย็นเพราะว่าไพ่ใบต่อมา10ถ้วยเลยจ้ะ <laughs> มีโอกาสจะคุยกันนะคะ กลับมาคุยกลับมาปรับความเข้าใจและกลับมาอยู่ด้วยกันได้ เป็นครอบครัวหรือเป็นคู่รักกันเหมือนเดิม สถานการณ์กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือก่อนหน้านี้มันขัดแย้งกันตีกันยุ่งไปหมด มีปัญหาไม่เข้าใจกันมากๆ คือมันมาจากคนรอบข้างก็ได้ค่ะ เป็นคนยุแหย่หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่เข้าใจกันเอง เหมือนเก็บสะสมมานานแล้ว มันมีอีกมุมหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ คุณอาจจะยังไม่รู้มาก่อน ว่ามีปัญหา นะคะ คือเราหรือเขาสักฝ่ายหนึ่งสลับกันได้นะคะ อาจจะคิดว่าความสัมพันธ์นี้ perfect หรือไม่ได้ติดปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่พอมันระเบิดออกมา มันเหมือนกับมันรอวันระเบิด เหมือนระเบิดเวลา เหมือนภูเขาไฟแบบนั้นน่ะ มันปะทุขึ้นมาปุ้ง The Tower ไอ้ยอดตึกเนี่ยทะลุออกไปก่อนเลยพังก่อนเลยอย่างแรกแล้วก็กระเด็นกระดอนกันไปคนละที่คนละทางคือโกรธ หนักมากค่ะ หรือความจริงปรากฏโป๊ะแตก ให้รู้ แต่อาจารย์บอกเลยนะว่าจบไม่สวย เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะมีปัญหาเรื่องของ เงินด้วย คือคล้ายๆกับไม่พอใจกันอาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินหรือเรื่องผู้หญิงหรือผู้ชายคนอื่นอะไรแบบเนี้ย หรือเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ <laughs> คือเรื่องที่เราไม่คิดว่าจะเลิกกันอะไม่คิดว่าจะทะเลาะกันก็ทะเลาะนะคะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆ ตอนนี้ต้องประคับประคองความรักอย่างรุนแรง เพราะว่าไม่งั้นได้เลิกแน่เลย คือดูแล้วเราก็ไม่เอาเหมือนกัน เหมือนเราก็ไม่สนใจเขา สิ่งที่เขามองเกี่ยวกับเราเนี่ย challenge ตรงนี้ก็คือ เขามองว่าเราแบบไม่แคร์เขาเลย ก็คือบทเราจะไม่สนใจอ่ะ เราก็ ไม่ตอบ เลือกที่จะเงียบ หรือนิ่งไปอย่างนั้นน่ะ ทั้งที่จริงๆอ่ะ เขาอยากให้เราพูดกับเขา นะคะ คือตอนนี้คนอื่นเข้ามาวุ่นวายไปเต็มไปหมด อาจจะเป็นครอบครัวเขายังถามถึงเราอยู่เลยนะคะ หรือครอบครัวเราถามถึงเขาสลับได้นะคะ แต่อาจารย์บอกเลยนะว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ตอนนี้คนคนนี้เขา รู้สึกโกรธมากๆ แต่เขาก็รู้สึกผิดเหมือนทั้งรักทั้งเกลียดอะบอกไม่ถูก <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคนคนนี้ต้องมีเหตุการณ์ในใจที่สับสนอยู่มากๆเลย เขาดูแล้วเขาต้องการการ สเปซ คือต้องการพื้นที่ส่วนตัว ให้เขาได้คิดได้ตกผลึก คือตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาพร้อมเนี่ย เดี๋ยวเขากลับมาคุยเอง คือตอนนี้เรากับเขาเนี่ยอาจจะติดต่อกันไม่ได้แล้วด้วย โดนบล็อก ไม่รู้ใครบล็อกใครหรือทั้งคู่นะคะ เขาบล็อกเราก่อน เราบล็อกเขากลับ หรือเราบล็อกเขาก่อนแล้วเขามาบล็อกเรากลับอะไรแบบเนี้ย คนก็ถามว่าเป็นยังไงแฟนเราอะเราก็จะเงียบ แฟนเราก็ถามเรา เอ้ยไม่ใช่ คนก็ไปถามแฟนเราเหมือนกันว่าเราเป็นยังไง คือตอนนี้มันวุ่นวายกันไปหมด เดี๋ยวมาดู ความรู้สึก ลึกๆในใจเขากัน ฉันไม่รู้จะยังไงเลยพอเห็นแบบนี้ฮะเพราะ มันดูแล้วเขาอยากคุยแต่ว่าเขาไม่เข้ามา เนี่ยเห็นไหมอาจารย์บอกแล้วเราทำให้เขามีความสุขมากเลยอันนี้คือเขารู้ค่ะ ว่าเราเนี่ยแหละคือคนที่ทำให้ชีวิตเขามีความสุข เขายอมใจให้กับเราเลยนะกับคนอื่นเขาไม่ค่อยยอมนะคะ แต่กับเราเนี่ยมีหลายอย่างที่เขาอดทน <laughs> แล้วมาถึงจุดนี้อาจารย์ว่าเขาทนไม่ไหวแล้วแหละมันเหมือนกับมันเป็นไม่เป็นตัวเองอ่ะเหมือนยอมในสิ่งที่ปกติไม่ได้ยอมแบบนี้ให้คนอื่นอย่างเงี้ย นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกนะ เขาคิดแบบนี้นะอาจารย์ว่าเขาอยากกลับมาแหละนี่ไง I am coming back to you เดี๋ยวเขาจะกลับมาค่ะ ฮัลโหล ใครรออยู่คอมเมนต์ด้วย <laughs> อาจารย์ว่าคนนี้ยังไงก็กลับนะคะแต่ว่า ดูแล้วเราต้องดูว่าเขาอะตอนที่เขาไปเขาปฏิบัติกับเราไม่ดีหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้รับเกียรติยศศักดิ์ศรีอะไรในแบบที่เราควรได้เราก็ ต้องคิดนะคะถ้าจะรับเขากลับมาเขาเปลี่ยนไปหรือยังเขาดีขึ้นบ้างไหมรู้ตัวบ้างหรือเปล่า เนี่ยจริงๆอะมันเป็นความผิดของเขาแต่เขามาโทษเราเขารู้ตัวนะแต่เขาไม่พูดตรงๆนะคะ โอ้เหมือนเขาเวลาเขาอยู่ใกล้เราเขาก็รู้สึกหลงรักเรามากๆเลย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนเรากับเขาต่างคนต่างรู้ว่าเขายังไม่ใช่สำหรับเราอาจจะเป็นด้วยนิสัยเด็กๆหรือทำตัวแบบ ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับยังไม่เป็นผู้ใหญ่ยังไม่มีความคิดอะไรที่แบบ ตกผลึกหรือคิดได้อย่างเงี้ยนะคะ เขายังทนุถนอมเราไม่ดีพอแหละอาจารย์ว่าตอนนี้เหมือนเขาพยายามจะทำงานเพื่อให้ลืมเรา นะคะเหมือนกลบฝังกลบตัวเองไปในงานซะอะไรอย่างเงี้ยคือทำงานเยอะๆอ่ะให้ลืมเราจะได้ไม่มาคิดถึงอะไรแบบเนี้ยแต่เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะกับเราคือคนที่เข้ามาแบบมาจีบถ้าอันนี้เป็นแค่คนคุยหรือคนที่จีบกันอยู่อ่ะอาจารย์ว่าจริงๆแล้วเขามองเราหรือแอบชอบเรามานานแล้วเขาต้องการเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ คือดูแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความสัมพันธ์มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นแบบชัดเจนมากในกรกฎาคมนี้จะเป็นเดือนที่ได้คำตอบเยอะมากในเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าคนที่ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือหลุดเลยนะกรกฎาแล้วก็ไม่ได้ไปต่อแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีใครบางคนที่ คนคนนี้เขาปล่อยให้รอคือตอนนี้อาจจะเป็นเราโดนปล่อยให้รอก็ได้เหมือนกับ ไม่ติดต่อมาเลยอ่ะเงียบ นะคะเดี๋ยวก็โผล่มาหรือเดี๋ยวก็เงียบหรือว่าบล็อกไปแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องรอจังหวะเวลาที่เบื้องบนเขาอนุญาตด้วย คือตอนนี้อาจจะเป็นตัวเราหรือเขาก็ได้ที่พยายามจะ detach หรือเอาใจตัวเองออกมา คือไม่อยากจะแบบ ไปยุ่ง ไม่อยากจะไปใกล้ข้องเกี่ยวอะไรแล้ว เพราะว่าปวดหัวนะคะ หรือเป็นภาวะความรู้สึก ไม่ชอบ ตึงเครียดอะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องอะไร แต่อาจารย์มองว่าคนคนนี้เขามีบางอย่างที่ ตอนนี้ เขาอยากจะพักใจ เพราะว่า น่าจะนะคะ รู้สึกเหนื่อยล้ามากๆเลยอะ เป็นความรู้สึกเหนื่อยล้าหรือรู้สึก ท้อแท้อะ อาจจะมาจาก ตัวเขาเองก็ได้ที่ว่าเหมือนกับ ไม่ได้ คือไม่ได้ทำในสิ่งที่ เขาควรจะต้องทำแล้วก็ไม่ได้อยากทำแต่ว่าต้องทำอะไรแบบนี้คือมันเป็นความรู้สึก เขาต้องการเวลา เพื่อกลับไปคิดแหละอาจารย์ว่ามองว่าอย่างนี้นะปล่อยค่ะปล่อยให้เขามีเวลาคิดดีกว่าถ้าจะกลับมาคุยอ่ะคือเขาต้อง ไปแก้ปัญหาในหัวเขาที่มันมีความขัดแย้งกันเต็มไปหมดตอนนี้ inner conflict อาจารย์ว่าเขาสับสนมาก เหมือนเขาโกรธเราอะแต่จริงๆเขาว่าผิดนะ <laughs> นะคะแต่ทีนี้เนี่ยโลกของเขามันสับสนโอลหม่านโกลาหลมากเลยตอนนี้เขายังไม่สามารถคิดได้อย่างกระจ่างชัดเจนอะ liberation ตรงนี้เนี่ยเขาต้องการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะแล้วก็เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆคืออาจารย์รู้สึกว่า ถ้าเขาจะเลิกกับเรา เราก็ควรจะยินดีกับเขานะ ว่าก็ขอให้ไปได้ดีไปเจอคนดีๆอะไรๆใช่ไหมคะ แต่ คนคนนี้เขามีเหตุผลอะไรอะที่มาเลิกคุยกับเรา เหตุผลนั้นมันสมเหตุสมผลแล้วหรือยัง หรือมันเป็นแค่อารมณ์ที่ชั่ววูบโกรธอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือ อาจารย์มองว่าตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยเขาทุกข์หนักเขาเศร้านะคะแล้วคนก็ถามเขาเยอะแยะอู้ reconciliation oh my goodness คนก็ถามเขาเยอะแยะถึงเราอะ คิดดู เขาก็จะรู้สึกยังไง <laughs> เขาก็จะรู้สึกว่า สาพยายามลืมมีแต่คนถามถึง <laughs> จะลืมยังไงนะคะ ยากลืมยากค่ะ เนี่ยอาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินแหละ เรื่องการดูแลกัน เกี่ยวกับการให้เงินใช้หรือว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายในบ้านในครอบครัวหรือการ แบ่งสินสมรสก็ได้ถ้าสำหรับคนที่ต้องการหย่าอย่างเงี้ยนะคะ หรือเรื่องงานก็ได้มีผลกับความสัมพันธ์หรือมีคนบางคนอาจจะเจอแฟนในที่ทำงานอะไรแบบนี้เนาะอย่างที่บอก ก็ดูแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้อาจารย์ตกใจมากเลย มีโอกาสจะกลับมาคืนดีกับคนรักเก่าหรือคนที่มีปัญหากันอยู่อะนะคะ แต่ว่าต้องปล่อยวางนะการให้อภัยคือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลย ตรงนี้ให้สถานการณ์มันคลี่คลายโดยธรรมชาติในตัวมันเองดีกว่านะคะถ้าเราเป็นรักแท้ต่อกันจริงๆยังไงเราต้องได้กลับมาคืนดีกัน นะ Mercury Retrograde หรือดาวพุธเดินถอยหลังครั้งนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เข้ามานะคะพิสูจน์ คู่ไหนคู่แท้ได้ไปต่อคู่ไหนไม่ใช่ก็ต้องเลิกนะคะ คือเราต้องรู้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราดูแล้วกันว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ปล่อยให้จักรวาลตัดสินไปเลยนะคะ คือเราทำเต็มที่ทำดีที่สุดในสิ่งที่เราสมควรจะต้องทำแต่ถ้า เขาไม่อยากมีเราในชีวิตอะ เราจะรั้งไว้เพื่อ อย่าไปฝืนใจใครค่ะ เราทำเต็มที่เราง้อได้แต่ว่าถ้าเขาบอกเขาไม่เอาจริงๆใจเขาไปแล้วก็ปล่อยนะคะ คือตรงนี้ถ้าได้กลับมาดีกันน่ะมีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกันและมีความสุขมาก จริงๆเขาอยู่กับเราเขามีความสุขมากๆเลยนะคะเขามองว่าเราเป็น the love of his life คือเป็นคนที่เขารักมากที่สุดคนหนึ่งเลยแล้วก็เป็นอะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเด็กสองคนเล่นกันอย่างนั้นนะคุณกับเขาอะ คุณ happy เขาก็ happy นะคะต่างคนต่างมีความสุข โอ้ <laughs> โอเคประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะรักทุกคนมากค่ะขอให้ ดีขึ้นถ้าใครที่เศร้าใจทุกข์ใจอยู่ขอกอดนะคะให้กำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ เอางี้เดี๋ยวอาจารย์ให้ affirmation ตรงนี้หน่อยดีกว่า เป็นเขาเรียก affirmation คือคำพูด ที่เราพูดกับตัวเองได้นะคะหรือคนอื่นพูดกับเราก็ได้ เพื่อให้เราเนี่ย ไม่ลืม ว่า เรามีความรู้สึกหรือจุดยืนหรือเรามีทัศนคติหรือมุมมองอะไรๆอย่างไรนะคะเอาละ เริ่มเลยนะคะ จะพูดตามอาจารย์ก็ได้งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเว้นวรรคให้พูดตามนะคะ สำหรับคนที่ต้องการความรักดีๆ นะคะเอาละเริ่ม ฉันเป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่จริงใจ ฉันขอเปิดใจรับความรักที่เติมเต็มและสวยงาม ฉันให้อภัยอดีตปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี และฉันพร้อมที่จะดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวฉันอย่างแท้จริง ฉันรักตัวเอง และเชื่อว่า ฉันสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุด เอาละ ประมาณนี้ค่ะ ก็ อย่างไรก็ตามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่า สิ่งดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่ ทั้งในเรื่องของ ความรัก ความเมตตาอะไรๆที่จะเข้ามา ยังไงก็อย่ายอมแพ้ในเรื่องของความรักนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ หากสนใจนะคะจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทาง ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่อยากจะ ปรึกษาอาจารย์นะคะในเรื่องของ ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะเบอร์โทรศัพท์ หรือเลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฤกษ์ ขึ้นบ้านใหม่ฤกษ์ออกรถฤกษ์ลงเสาเอกฤกษ์ผ่าคลอดฤกษ์แต่งงานนะคะ หรืออื่นๆ สอบถามรายละเอียดได้นะคะทาง LINE ID เดียวกันเนาะใครที่อยากจะให้อาจารย์ออกแบบลายเซ็นให้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละทีนี้อยากให้กดติดตามเพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาอาจารย์จะแจ้งข่าวอะไรเนี่ย อาจารย์จะแจ้งทางเพจ Facebook ตรงนั้นเนาะ จะได้เห็นทั่วถึงกันนะคะ และในเรื่องสาระดีๆ เกี่ยวกับดวง เกี่ยวกับวิธีการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนาะ เอาละค่ะ ใครที่ยังทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะ หรือรู้สึกว่ามีปัญหา นะคะ รู้สึกเหมือนกับเครียดนะคะมีความกังวล อยากให้ลองฟังคลิปนอนสมาธิ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝึกจิตใช้พลังเนรมิตดึงดูดสิ่งหรือคนที่เราต้องการในขณะที่เรานอนหลับ นะคะ ตั้งใจนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ที่ตอนนี้กำลังพยายามสู้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอยู่นะ ก็ขอให้มีชัยชนะมีความสำเร็จนะคะ ขอให้ ผ่านพ้นนะคะ ทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้ได้รับการคุ้มครองช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อย่างเต็มที่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประสิทธิ์ประสาทพรให้กับพวกเราที่ฟังคลิปนี้อยู่ด้วยเถิดนะคะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเศรษฐินีกันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานนะ ขอให้มีแต่คนรักคนสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุน และขอให้ความรักสุขสมหวังเช่นกันนะคะ สุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยจะเดินทางไปไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ ขอให้มีแต่พรดีๆจงเกิดกับคุณนะคะ ทุกคนอาจารย์รักมากๆเลย แล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับทุกการสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็แชร์คลิปนี้ให้คนอื่นๆได้เห็นด้วย นะก็เป็นวิทยาทานอย่างหนึ่ง นะคะ แล้วก็เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ พรที่อาจารย์ให้ไปก็ขอให้เราได้แชร์ต่อให้คนอื่นๆเนี่ยได้รับพรเช่นเดียวกันด้วยนะคะ กลับมาฟังคลิปนี้ซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เพราะว่าพรที่ให้ไปเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆ ฟังหลายๆรอบพลังงานดีๆ ก็จะได้ไหลเวียนอยู่กับเรานะคะ เราเลือกได้ว่าเราจะฟังอะไรนะคะ และสิ่งสำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยว่าเราต้องการปรารถนาอะไรนะคะ ปลดปล่อยพลังงานดีๆออกมานะ จะเขียนอะไรจะพิมพ์อะไรนะคะ ขอให้เป็นสิ่งดีๆที่คุณปรารถนา เขียนอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนะคะ อาจารย์เชื่อแบบนี้นะ ส่วนตัวก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ และขอกราบขอบพระคุณมากๆเลย รบกวนติดตามคลิปดวงความรักที่จะออกตามมาหลังจากนี้ด้วยนะคะ ก็กด subscribe ไว้เลยและกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นเวลาที่คลิปใหม่ๆออกมาเนาะเอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ